สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับน้องลีโอ อธิป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมักม่วน Lifestyle ข่าวสารใหม่ล่าสุดจากน้องลีโอนะคะ น้องลีโอโพสต์อัปเดตเมื่อประมาณ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ โพสต์ว่า โจ๊กตัดโจ๊กคืนนี้ 20.05 น. ทางช่อง workpoint กดเลข 23 ฝากชมกันด้วยนะครับ แฮชแท็กขอลา แฮชแท็กลีโอ แฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ด ฝากเป็นกำลังใจให้น้องลีโอด้วยนะคะ FC แฟนคลับ คืนนี้อย่าลืมนะคะ เปิดจอทิ้งไว้ได้เลย 2 ทุ่ม 5 นาทีนะคะ ทางช่อง workpoint 23 มาต่อกันเลยค่ะ มาอัปเดตยอดวิวขอลา เพลงใหม่ล่าสุดของน้องลีโอกันบ้างนะคะ ล่าสุดยอดวิวตอนนี้อยู่ที่ 6.2 แสนวิว ซิงเกิลนี้ปล่อยเมื่อวันที่ 8 มิถุนาที่ผ่านมานี้ ผ่านไปแล้ว 2 สัปดาห์ FC แฟนคลับถ้าว่างเว้นยังไงก็ช่วยกันปั่นนะคะ ยอดวิวจะได้สูงขึ้นเป็นกำลังใจให้ลูกชายด้วย กำลังใจดีๆ มีให้กันเสมอ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนนะคะ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจ คนใหม่อย่าลืมกดติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ